สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน เป็นการเปิดเผยจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับเปิดเผยผ่านทางด้านแฟนเพจ Facebook นะครับ บอกว่าเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2564 ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครพันตำรวจโทสุชัยแสงส่องรองผู้กำกับการสอบสวนพร้อมกับตั้งด้านพันตำรวจโทพิสิทธิ์บุญมีสุขสารวัตรสอบสวนแล้วก็ร้อยตำรวจโท พิมพ์วัฒน์ จิตสงวนรองสารวัตรสอบสวนสภ.คลองหลวงคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนตามคำสั่งภูธรจังหวัดปทุมธานีได้เดินทางเข้าแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับไม้ภานุพงษ์จาดนอกในข้อหาหมิ่นประมาทกษัตริย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เหตุชุมนุมเรียกร้องให้ปล่อยตัวนิวสิริชัยนาถึงนักศึกษาปีที่ 1 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็สมาชิกแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมซึ่งถูกจับกุมในยามวิกาลของวันที่ 13 มกราคม 2564 ด้วยข้อหามาตรา 112 ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ภานุพงศ์เนี่ยนะครับหรือว่าไม้ได้เดินทางเข้ารับทราบ 4 ข้อหาจากกรณีนี้แล้วโดยถูกแจ้งข้อหาร่วมกันมั่วสุมมากกว่า 10 คนขึ้นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 215 และข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานเป็นข้อหลักจากพฤติการคดีปาหารสุนัขใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจตามบันทึกข้อกล่าวหาลงวันที่ 1 เมษายน 2564 พนักงานสอบสวนอธิบายพฤติการคดีว่า ไม้และก็พวกอีก 11 คนได้จัดการชุมนุมหน้าสภ.คลองหลวงเวลาตอนตี 2 ถึงตี 3:50 นาทีของวันที่ 14 มกราคม 2564 เพื่อกดดันให้เจ้าหน้าที่ตำรวจปล่อยตัวนายสิริชัยนาถึงผู้ต้องหาที่กระทำความผิดตามมาตรา 112 ในระหว่างนั้นได้มีการนำอาหารสัตว์มาโปรยและก็ขว้างปาใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลองหลวงซึ่งทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ผู้ชุมนุมเข้าไปด้านใน ซึ่ง ไม้ก็กับพวกจึงถูกกล่าวหาว่าร่วมกันใช้สเปรย์สีขาวพ่นข้อความบนกำแพงพื้นและก็กระจกบานเลื่อนบริเวณสภ.คลองหลวงและก็ใช้ไมโครโฟนเนี่ยครับปราศัยผ่านเครื่องขยายเสียงว่าถ้าพี่จงรักภักดีมากนักเราก็จะสนองให้นะครับก่อนยื่นไมโครโฟนให้กับรุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลการกระทำดังกล่าวถือเป็นการเปรียบเทียบเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นเหมือนสุนัขส่วนพระมหากษัตริย์เป็นเจ้าของสุนัขอันเป็นความผิดที่เข้าข่ายการดูหมิ่นใส่ความหมิ่นประมาทแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นความผิดตามมาตรา 112 ของประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับ สรุปแล้วก็ทำให้ไม้ภานุพงศ์นั้นถูกดำเนินคดีทั้งหมดตอนนี้ 8 ข้อหาคุณผู้ชมโดยคดีนี้มีผู้ถูกกล่าวหารวมทั้งสิ้น 12 รายแล้วก็มี 9 รายได้รับหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาตามมาตรา 112 เพิ่มเติม นี่ก็เป็นสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ จากสถิติที่ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนติดตามเนี่ยนะครับพบว่านับตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 จนถึงวันที่ 2 เมษายน 2564 นั้น มีผู้ถูกดำเนินคดีด้วยมาตรา 112 อย่างน้อย 82 รายใน 72 คดีสำหรับไม้ภานุพงษ์จาดนอกถูกดำเนินคดีตามมาตรา 112 แล้วทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ 8 คดีด้วยกัน นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับว่าไม้นั้นก็ถูกแจ้งความดำเนินคดีตามข้อหา ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เพิ่มเติมอีก1คดีนะครับจากการที่ไปก่อเหตุนะครับ ในการที่จะไปกดดันเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเนี่ยนะครับให้ปล่อยนิวสิริชัย ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ช่วง เช้ามืดของวันที่ 14 มกราคม 2564 นะครับแน่นอนครับเวลานี้ทางด้านไม้ภานุพงษ์จาดนอกนั้นก็ถูกควบคุมตัวเอาไว้อยู่ใน เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับจากข้อหา ประมวล กฎหมายอาญามาตรา 112 นี่แหละนะครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยครับโอกาสในการที่จะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนั้นน่าจะยากมากขึ้นเพราะว่าถูกดำเนินคดีในข้อหาความผิดมาตรา 112 นั้นมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ศาลก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าพฤติการของคนเหล่านี้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับแม้ว่าได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวก็ไปกระทำการที่ไม่เหมาะสมนะครับการ ที่มีพฤติกรรมซ้ำๆเดิมๆเนี่ยหลายครั้งก็เลยทำให้ศาลนั้นเนี่ยครับไม่อนุญาตให้มีการปล่อยตัวชั่วคราวนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับไม้ภานุพงษ์จาดนอกครับ